ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อแวววาวค่ะ
แวววาว ผมชื่อวงนะครับแหมวอแหวนเหมือนกันเลย
เออขอบคุณนะพี่วงที่ช่วยเขาไว้ไม่งั้นเนี่ยแวววาวคงแย่แน่ๆเลยค่ะ
จากสัมผัสธนบุรี
แล้วบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ความสวยงามจากพระเอกเสียงมหาเสน่ห์เบิร์ดเดย์สอตอพลังงาน
ไม่เป็นไร
เป็นผู้หญิงเนี่ย
และนางเอกต้องเฟิร์นดวงพรขอเสียงปรบมือเลยครับ
ไปไหนมาไหน
กับจากความรัก
เดี๋ยวนี้อันตราย เออควรจะหาผู้ชายเนี่ย
ความหวานของซุปเปอร์ลิเกคอนเสิร์ตเบิร์ดเดย์โชว์ในนิยายในเรื่อง
มาอยู่ด้วยนะครับ จะได้ปลอดภัยเวลาใครมาทำอันตรายแบบนี้เนี่ย
รอยบาปแรงบุญครับ
รู้ไหม
ไม่มีใครมาดูแลเลยช่วยดูแลหน่อยได้ไหม
โอ้ คนสวย สวยจริงนะเจ้าเอ๋ย หาได้ไหนเลยสวยเจ้า มันยาว มา อยากอยู่ แนบชิดยามพิษมองเพลินเดินผ่านรอหน่อยตอบหน่อยนงครานพี่ต้องการศึกษา ว่าวอน
อย่าเลยน้อง น้องขอลาไกล อย่ามาเหนียวรั้งใจ รั้งใจ ปล่อยให้น้องจอง เมื่อชายเจ้าชู้ เรียนรู้ ตำรา กันล เจนจัดเปลี่ยนผัดตัดรอนตัวไม่แน่นอนเดี๋ยวจรจากไป น้องกลัว คารม คารมยังคงมี เชื่อ
ใช่พี่ บิดเบือน อย่าร้างเรือน แรมไกล รักพี่ไม่มีที่ไหน เหลือไว้แต่แก้วตา
เล่ลิ้นลงจึงตายน้ำคำผู้ชายหวานได้ ต่อหน้า
หากใจพี่เป็นฟักแฟงแต่งกว่าน้องเอ๋ยจะพา ให้ดูทันที
ปากก็บอกว่ารัก
ก็รักจริงนี่นา
กลัวจะรักแต่คำพร่ำ
ไม่หลอกให้ชอกช้ำ
กลัวช้ำหรือมือพี่
ไม่ช้ำเพราะมือพี่
แล้วนี่มันมือใคร
ในตรงไหนที่น้องช้ำ
โอ้ยมันช้ำในดวงจิต
มาให้พี่คลายพิษ
อย่าคิดเข้ามาต้อง
เหตุใดน้องจึงพ้อง
มีป้องกระช้ำใจ
โทอย่าแสนงอนราวร้อนอาวรณ์ไปใหญ่
อย่ามาฟัง อย่ามาคุยไปไหน ก็ไป
ไม่ไปแล้วแก้วตา ยอดชู คู่ชีวา พี่ขอสัญญา ไม่หา ไม่เออ แวววาว
จ๋า
วันพรุ่งนี้นะพี่วงคนนี้ก็จะบวชเนรแล้วนะ แล้วพอบวชเนรเสร็จ พี่ก็จะบวชเป็นพระ ทดแทนพระคุณให้กับแม่ ศึกมาเมื่อไหร่ พี่จะไปขอแวววาวแต่งงานนะ
ได้สิจ๊ะงั้นเอาไว้วันที่บวชฉันจะไปร่วมทำบุญนะ
ได้จ้ะ
ไว้เจอกันนะจ๊ะ
เจอกันที่วัดนะ
รอยบาปแรงบุญ